สวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 20 ตุลาคมครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการข่าวสารฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้เรามีกลุ่ม LINE ให้นักลงทุนได้เข้าร่วมแล้วนะกลุ่ม LINE ตรงนี้เข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยสามารถสแกน QR Code แล้วก็เข้าได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับผมเราจะพานักลงทุนเนี่ยไปเริ่มต้นกันที่ข่าวของธนาคารกลางของสหรัฐเลยนะครับซึ่งจริงๆเมื่อเช้านี้เราได้พูดคุยถึงข่าวดังกล่าวไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาหนึ่งในธนาคารกลางของสหรัฐนะครับคุณวอลเลอร์ครับทุกท่านได้ออกมากล่าวเอาไว้เกี่ยวกับในมุมมองของการทำ taper ที่ว่าเดี๋ยวภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยน่าจะต้องมีการเริ่มต้นจริงๆแหละแล้วก็จะไปยุตินะครับโครงการ QE เนี่ยประมาณช่วงกลางปีหน้านะฮะกลางปี 2022 ครับแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยตัวเลข CPI นะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นถ้าเทียบแบบรายปีก็คือ 5% เนี่ยต่อเนื่องกันมาประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าตัวเงินเฟ้อยังคงมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นแบบนี้ไปจนถึงปี 2022 เนี่ยเขาเชื่อว่า dot plot นะครับที่มักจะมีการปล่อยออกมาในการประชุมนโยบายการเงินเนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการที่เห็นด้วยกับเขาอย่างแน่นอนเลยว่าอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงิน US ดอลลาร์ในปี 2022 นั้นอาจจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ครั้งก็เป็นได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่เข้ามาสนับสนุนให้กับดัชนี Dollar Index นะครับแต่ก็แน่นอนครับโดยภาพรวมยังอยู่ในเทรนขาลงระยะสั้นๆนะแต่ถ้าเป็นภาพใหญ่เนี่ยดอลลาร์ก็กลับมาเป็นเทรนฝั่งขาขึ้นแล้วนอกจากนี้ครับการที่หนุนให้กับดอลลาร์แล้วยังหนุนให้กับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันด้วยนะครับก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวเกี่ยวกับการทำ taper นะครับที่คุณวอลเลอร์ได้ให้ในส่วนของตัวมุมมองเอาไว้ครับทีนี้เราไปดูอีกข่าวหนึ่งนักทุนครับที่มีความร้อนแรงอย่างมากเลยฮะ BTC หรือว่า Bitcoin นะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยพุ่งขึ้นนะฮะกลับขึ้นไปทะลุแถวๆประมาณ 63,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรามาดูรายละเอียดข่าวกันดีกว่าครับทุกท่านสำนักข่าว Bloomberg นะครับรายงานข่าวนะฮะแล้วก็แปลเป็นไทยโดย InfoQuest นะครับก็บอกว่า กองทุนแรกนะครับก็คือกองทุน ETF ที่ใช้เทรด Bitcoin เนี่ยเริ่มเทรดแล้วนะครับส่งผลทำให้ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นเหนือระดับ 63,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งเฉียดประมาณ 2,100,000 บาทไทยเลยใกล้ทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลแล้วนะครับขานรับกับข่าวการเปิดตัวกองทุน ETF Bitcoin ครั้งแรกในตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นครับราคาสกุลเงินดิจิทัล Bitcoin นะครับพุ่งขึ้น 3% สู่ระดับ 13,000 ดอลลาร์ แต่ว่าปัจจุบันที่ผมพูดอยู่นี้ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ ในการซื้อขายบนแพลตฟอร์ม Coinmetrics นะครับเมื่อวันอังคาร โดยก่อนหน้านี้ Bitcoin นั้นเคยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไว้ที่ระดับ 64,889 ดอลลาร์ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับโดยสถิติเนี่ยได้บ่งชี้ว่าสกุลเงินดิจิทัลนะครับมักจะปรับตัวได้ดีในเดือนตุลาคม โดยสามารถฟื้นตัวขึ้น หลังจากที่มักปรับตัวย่ำแย่ในเดือนกันยายน ซึ่งรูปแบบการปรับตัวของ Bitcoin ในปีนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วนะครับ โดยปีนี้ Bitcoin ดิ่งลงอย่างหนักในช่วงของเดือนกันยายน ใกล้หลุดระดับ 40,000 ดอลลาร์ หลังจากที่จีนได้มีคำสั่งกวาดล้างการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin แต่นั้นต่อมานะครับในเดือนตุลาคมก็กลับดีดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยหลากหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นก็คือการจัดตั้งกองทุน ETF ซึ่งเป็นสัญญาล่วงหน้า Bitcoin นะฮะของ ProShares ครับทุกท่านที่เปิดตัวอย่างคึกคักในการซื้อขายอย่างเป็นทางการในตลาดนิวยอร์กเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา BITO ซึ่งเป็นชื่อย่อหลักทรัพย์ของกองทุน ProShares นะครับ Bitcoin Strategy ETF พุ่งขึ้นกว่า 3% ขณะที่เปิดตลาดก่อนที่จะบวก 0.6% ในเวลาต่อมาสู่ระดับ 40.26 ดอลลาร์ ทั้งนี้นักลงทุนสามารถซื้อขายกองทุนดังกล่าวเสมือนเป็นหลักทรัพย์ตัวหนึ่งในตลาด ProShares นะครับซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ของสหรัฐ ถือว่าเป็นบริษัทแรกเลยที่นำเอากองทุน ETF Bitcoin เนี่ยเข้ามาซื้อขายในตลาด โดยกองทุน ETF Bitcoin ของ ProShares จะทำการซื้อขายในตลาด New York Stock Exchange นะครับ ARCA และก็เป็นกองทุนซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Bitcoin ไม่ใช่การซื้อขาย Bitcoin ในตลาดสปอตนะฮะหรือว่าตลาดเทรดแบบรายวันครับทุกท่าน ตัวนี้ก็เป็นข่าวที่เขาได้มีการแปลแล้วก็เรียบเรียงมานะครับเผื่อใครถามหาสาเหตุว่าทำไมช่วงนี้ Bitcoin มันมีการปรับตัวสูงขึ้นเหลือเกินคุณก็หลักๆ เกิดจากสาเหตุตัวนี้ด้วยเหมือนกันครับ และนี่ก็คือข่าวเศรษฐกิจทั้ง 2 ตัวนะฮะที่เรานำมาอัปเดตกันครับ ขอบพระคุณครับ